ประชาธิปัตย์นิดาโพเนี่ย ผลสำรวจออกมาหลังจากที่ เข้าร่วมรัฐบาล หลังจากที่เข้าร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ย ร้อยละ41 42% ร้อยละตีว่าร้อยละ40กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย นะหมดหวังกับประชาธิปัตย์คือไม่เอาประชาธิปัตย์อีกต่อไปแล้ว ก็คือไม่เอาเลยนะนี่คือคนใต้นะ สำรวจโพลจากคนใต้นะครับคนใต้เนี่ย40กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เอาประชาธิปัตย์ ที่เหลือ40กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าสมัยหน้าจะเลือกไหม นะครับและเหลือ17กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเลือกประชาธิปัตย์แน่นอน วันนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถ้าให้ผมพูดแบบตรงไปตรงมา เอาข้อมูลแบบตรงไปตรงมาเนี่ย ถ้านิดาโพลสำรวจมาจากคนใต้ทั้งหมดเนี่ยนะ ใน จำนวนที่สำรวจมาเนี่ย พูดง่ายๆเกือบร้อยละ 80% ที่ไม่เอาประชาธิปัตย์ แบบไม่ต้องรักษาน้ำใจเลยนะที่บอกว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาไหม40กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ที่ไม่เอาเนี่ย40กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมบอกได้เลยว่า 80% ที่ไม่เอาประชาธิปัตย์ ไม่เอาประชาธิปัตย์วันนี้ประชาธิปัตย์ต้องตื่นนะ นี่ถ้าไม่ตื่นเนี่ยขายฝันบอกว่า วันนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยนิยมชมชอบประชาธิปัตย์นะ มากขึ้นตบเท้ากันไปสมัครสมาชิกประชาธิปัตย์มากขึ้น นี่ถ้าขายฝันอย่างนี้นะจะไม่ต่างอะไรกับปี62เลยที่มี52ที่นั่งพอปี66เหลือ20กว่าที่นั่งคุณจะไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ และความมั่นใจอย่างเงี้ย นะครับความมั่นใจอย่างเงี้ยมันมีให้เห็นแล้ว นะในปี66มั่นใจมากๆเลย ว่าการจับ มือ กับรัฐบาลของจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ย จะทำให้ปี66เนี่ยได้สสเนี่ยเยอะมากขึ้น และความมั่นใจเนี่ยจากเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบัน เพราะมั่นใจถึงก็ประกาศลาออกดักหน้าไว้เลยว่าถ้าได้น้อยกว่า52ที่นั่งจะดักหน้าเลยพูดดักหน้าเลยว่าลาออกและจะออกจากวงการการเมือง นะเพราะมั่นใจไงเพราะมั่นใจไงยังไงเนี่ยต้องได้มากกว่า52ที่นั่งนี่ความมั่นใจเนี่ยนะ มันทำให้คนเนี่ยมันลืมตัว พอลืมตัวเสร็จปุ๊บแบบคุณความมั่นใจอย่างเงี้ย มันทำให้พรรคประชาธิปัตย์นี่ตกต่ำถึงขีดสุดจริงๆนะเหลือ20กว่าที่นั่ง มั่นใจเกินน่ะ พูดกันง่ายๆคือมั่นใจเกินน่ะสวัสดีคุณรีเจนซี่พี่สมภพพี่สมยศสวัสดีคุณพาสวัสดีคุณจันทาทิพย์คุณณรงค์สวัสดีครับพี่ณรงค์วิสังวานสวัสดีนะครับ ทุกคนย่อมเอาตัวรอด ใช่ทุกคนย่อมเอาตัวรอดแต่หลักการและจุดยืนเนี่ยสำคัญ เพราะเอาตัวรอดเนี่ยบางคนถึงกับเอาอนาคตการเมืองตัวเองเนี่ยไปแลก กับจุดยืนกับอุดมการณ์ ที่ ยังไงยังไงมันก็คู่อยู่คู่กับนักการเมืองอุดมการณ์จุดยืนและสัจจะ สิ่งนี้ทิ้งไม่ได้เลยนะครับถ้าจะเล่นการเมืองอ่ะ ถูกต้องไหมทีนี้ถ้าจะเอาแค่เอาตัวรอดเอาผลประโยชน์เนี่ยนะ สุดท้ายเนี่ยคุณละทิ้งจุดยืนที่นายชวนเนี่ยถึงขนาดนายชวนยังบอกเลยว่าเหลือคนเดียวผมก็ยังอยู่นี่คือจุดยืน นายชวนจะมีข้อเสียอะไร จะมีข้อไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยนะครับแต่จุดยืนเหมือนเดิม คงเส้นคงวา นะครับ นะครับคุณทองทวัฒน์สวัสดีครับ มันเลยทำให้ยังไงฮะ ประชาธิปัตย์ นะเป็นพรรคที่อยู่ยาวนานที่สุด70 ปีอ่ะ ก็เพราะจุดยืนไง ถ้าไม่ใช่จุดยืนไม่ถึง10 ปีเนี่ยนะฮะล่มสลายแล้ว ล่มสลายแล้ว นายชวนยังบอกเลยว่ามอบพยายามดันนะครับคุณจุรินทร์ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแต่ไม่คิดว่ามันจะมีจุดจบอย่างนี้นี่เขาคิดเขาพูดอย่างนี้เลย นะครับ ทีนี้ก็ทายต่อไปอ่ะ ก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อจริงๆนะว่า คำว่าสับกลับเนี่ยจะทำให้พรรคสูญพันธุ์ เนาะยังไงก็พูดถึงประชาธิปัตย์แล้วเนาะจริงๆไม่ว่าประชาธิปัตย์หรือพรรคไหนพูดถึงได้หมดแหละเพราะเป็นพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนนะวิพากษ์วิจารณ์ตรงไปตรงมา ไม่ได้ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาจะเสียหายเนี่ยนะครับ นะเอาความเป็นจริงมาพูดเนี่ยไม่มีใครเสียหายทั้งนั้นแหละ นะพูดแล้วทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าคิดได้บ้างเนี่ย นะครับประชาชนเนี่ยวันนี้ถ้าพูดถึงพรรคคนใต้ พูดถึงพรรคคนใต้ก็ต้องนึกถึงพรรคประชาธิปัตย์แต่ถ้าเมื่อใดเมื่อหนึ่งที่คนใต้ไม่เลือกประชาธิปัตย์แล้วคุณคิดว่าวันนี้คนใต้จะเลือกพรรคอะไร คนใต้จะเลือกพรรคอะไร เลือกพรรคอะไร นะครับ คนใต้จะเลือกพรรคอะไรอ่ะไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยไม่ได้ไม่เลือกแน่นอน นะไม่เลือกแน่นอนกล้าพูดได้เลยว่าตีไข่ก็ไม่แตก นะภาคใต้ นะครับก็เหลือภูมิใจไทย เหลือพรรคประชาชน นะครับ แล้วก็พรรคประชาชาติ ของ วันมูฮัมหมัดนอมทาใช่ไหม ภาคใต้ มีอยู่แค่เนี้ย พูดถึงสส เลขผิดได้ไหมผมไม่รู้จักจริงๆ นะครับเลขผิดที่อ่านเลขผิดนะ ก็ถือว่าเป็นข้อ นะที่ต้องปรับปรุง สำหรับ ตัวแทนประชาชนในเรื่องของการทำการบ้านก่อนขึ้นอภิปราย แบบตรงไปตรงมานะครับว่าควรอภิปรายให้ดีกว่านั้น นะแต่พูดเลขพูดผิดพูดอะไรพวกนี้มันคือหน้าตาของประชาชนเป็นตัวแทนประชาชน นะอันนี้ไม่ดีเราก็ตำหนิ เพื่อให้ปรับปรุงนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะจะเลขผิดเลขไม่ผิดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวสสเองทำการบ้านมาขนาดไหนก่อนขึ้นอภิปรายดูข้อมูลชัดเจนไหมละเอียดถี่ถ้วนหรือเปล่ารู้หรือเปล่าว่าผลกระทบเหล่านี้มันกระทบไปถึงพรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกพรรคมีข้อเสียหมดละครับ นะ สวัสดีคุณกนิกานะครับ อันนี้พูดถึงประชาธิปัตย์อยู่ นะครับประชาธิปัตย์เนี่ย ผมว่าถึงกาละ อะไรเดียวกาละสูญพันธุ์ไหม มันสูญพันธุ์จริงๆนะเอาไปเล่น มันสูญพันธุ์จริงๆนะ วันนี้มันมีข่าวออกมาแล้วว่า พลพรรคเก่าของประชาธิปัตย์ นะหลายๆคนนะครับ ที่ยังเคารพในตัวนายชวนหลีกภัย นะบัญญัติบรรทัดฐาน เคารพในตัวอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะเคารพในตัวของจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ นะครับ ก็ ไปพูดคุยเพื่อหาทางออก ให้กับประชาธิปัตย์ไปคุยกับนายชวนว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะออกมานะครับ สร้างพรรคใหม่ จุดยืนเดิมและอุดมการณ์เดิมประชาธิปัตย์ เท่ากับวันนี้เป็นการแก้เกม กรรมการพรรคประชาธิปัตย์ชุดนี้ ชุดปัจจุบัน นะครับ เอากันง่ายๆคือยกอุดมการณ์ไปไว้อีกพรรคหนึ่ง ประชาธิปัตย์ ที่มีกรรมการพรรคเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนใหม่ทั้งหมด นะครับก็จะเหลือแค่ ความทรงจำ ก็เหลือแค่เปลือก นะเพราะแก่นแท้อุดมการณ์นะครับจุดยืน นะมันโดนถอดวิญญาณไปใส่นะครับ ไปอยู่พรรคใหม่ที่ อย่างน้อยเนี่ยสัญลักษณ์ประชาธิปัตย์เนี่ยคนเก่าคนแก่อย่างนายชวนเนี่ยมันเป็นตราที่ติดตรงนะครับหัวจิตหัวใจของคนใต้อยู่แล้วถูกต้องไหมนายชวนไปไหนก็นั่นแหละคือประชาธิปัตย์ นะ อภิสิทธิ์ไปอยู่ไหนนั่นแหละคือประชาธิปัตย์คนเขาคิดว่านี่คือจุดยืนและ อุดมการณ์และจิตวิญญาณประชาธิปัตย์แท้จริงอย่างนี้มากกว่านะครับ ผมว่านะ อยากรู้เหมือนกันว่าได้สักกี่เสียงอยากรู้เหมือนกันว่าสูญพันธุ์ไหม ผมว่าไม่ถึง10อะ ผมว่าไม่ถึง10ที่นั่ง เหลือเพลินเนี่ยเหลือหนึ่งที่นั่งเนี่ยเอาให้ได้ก่อน อันนี้พูดกันจริงๆเลยนะ เพราะประชาชนไม่เอา ก่อนที่คุณเฉลิมชัยจะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย แล้วคุณเฉลิมชัยได้ ยกมือโหวตหลังจากที่ประชุมใหญ่พรรคล่มไป 2-3 รอบเนี่ยนะ แล้วมันมีข่าวการแตกแยกระหว่าง คนเก่าคนแก่ของพรรคประชาธิปัตย์นะกับ ชุดกรรมการบริหารพรรคใหม่ คุณเฉลิมชัยยังพูดเสียงแข็งเลยว่าเราไม่ใช่พรรคอะไรของใคร คำว่าพรรคอะไรเนี่ยในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าคุณอย่าไปจับมือไปเป็นบ่อนรองเบี้ยไปเป็นรองเท้าให้กับรัฐบาลเพื่อไทยใส่นะคุณอย่าไปเป็นพรรคอะไรให้เขานะ นี่คือนายชวนเนี่ยเขากลัว คุณเฉลิมชัยก็บอกว่าไม่ เราจุดยืนแน่วแน่มั่นคง ถ้าเรื่องอุดมการณ์ประชาธิปัตย์ผมก็ไม่เกินใครหรอก ผมก็ไม่เกินใคร จะยึดหลักการและจุดยืนทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ดีที่สุดยังจำก้องหูอ่ะ คนใต้เนี่ยเขาจำแม่นเขาจำนาน เพราะสุดท้ายนั่นพลาดแค่ไม่กี่เดือนวันนี้ อ้าว ไปไหว้ลูกคุณทักษิณจะหัวคูคูคูไปซะแล้ว นะครับไปไหว้คุณทักษิณไปไหว้ลูกคุณทักษิณซะนะครับตบเท้าไปไหว้โค้งคำนับซะแล้ว แล้วจะให้คนใต้เอาเกียรติเอาศักดิ์ศรีความเป็นคนใต้หน้าตาคนใต้ไปไว้ตรงไหน คุณทำอย่างนี้ก็หมายถึงว่าคุณไม่ไว้หน้าคนใต้เลย เท่ากับวันนี้คุณไปไหว้ลูกคุณทักนี่ที่เขาคิดกันนะไม่ใช่ผมนะเว้ย ผมมันไม่ไหว้อยู่แล้ว นะแต่ผมกำลังพูดให้ฟังว่า ไปไหว้ลูก คุณทักษิณทั้งที่เมื่อก่อนขับไล่อาเขาขับไล่พ่อเขาแต่ไปไหว้เขาหัวคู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 เฉลิมชัยศรีอ่อนหรือว่าใครก็แล้วแต่ประชาธิปัตย์เนี่ย ก็เท่ากับทำให้คนใต้เนี่ยต้องไปไหว้ นะครับ พรรคเพื่อไทยไปไหว้ลูกทักษิณไปไหว้ทักษิณนะในตัวมันเลยเนี่ย นะซึ่งคนใต้มันยอมไม่ได้เนี่ยเขามองกันอย่างนั้นผลสำรวจนิด้าโพลเนี่ยก็เกือบ 100% อ่ะผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่เอาประชาธิปัตย์ นะถึงกระนั้นแยกความรู้สึก40 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เอา40 กว่าเปอร์เซ็นต์ยังคิดดูก่อนแต่ผมเชื่อแน่พอก่อนเลือกตั้งไม่กี่วันเนี่ยหรือ อีก3 ปีข้างหน้าเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ย นะจะสูญพันธุ์หรือเปล่าก็คุณลองดูเองแล้วกันนี่ขนาดนิด้าโพลเกือบ 100% และสมัย จุลินก็คือปี62มาเนี่ย หลังจากที่ ได้เนี่ย ไอตอนนั้นเนี่ยจุลินยังไม่เข้าร่วมรัฐบาลเลยนะยังได้52ที่นั่ง ยังได้52ที่นั่งตอนนั้นจุลินยังไม่ได้ไปร่วมกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลยนะยังได้52ที่นั่งหลังจากจุลินไปร่วม นะครับไปร่วมเสร็จปุ๊บเหลือ25ที่นั่ง เหลือ25ที่นั่งลดครึ่งหนึ่ง แล้วคุณคิดว่าเนี่ยพอไปร่วมมาซ้ำอีกเนี่ยคุณคิดว่ามันจะเหลือไหม มันไม่เหลือแล้ว อย่าเอาความมั่นใจส่วนตัว แทนความมั่นใจของมวลมหาประชาชนคนใต้ ของประชาชนคนใต้ทั้งหมดสิ ใช่ไหมโอเคท่านไหนเราแวกบ้านคุณตัวแทนบ้านคุณเขาเชียร์อันเนี้ยไม่เถียง นะครับอันเนี้ยไม่เถียง นะแต่ว่าประชาชนคุณเดินไปถามสินะจุดไหนจุดนั้นร้านข้าวไหนร้านข้าวนั้นร้านขายเสื้อผ้าไหนร้านขายเสื้อผ้านั้นไม่เอาประชาธิปัตย์ทั้งนั้นน่ะ กล้าพูดเลยแล้วอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นพรรคของคนใต้ได้ไงฐานที่มั่นสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ข้าศึกเนี่ยเขาตีจนแหลกละเอียด นะเขาตีพรรคประชาธิปัตย์จนแหลกละเอียดนะแต่ประชาธิปัตย์เนี่ยนะทำระเบิดลั่นใส่ตีนตัวเอง ทำปืนใส่ ลั่นใส่ตีนตัวเอง จนประชาธิปัตย์ต้องสูญพันธุ์อันนี้ปฏิเสธไม่ได้จะบอกว่าวันนี้ไงประชาธิปัตย์สสคนรุ่นใหม่ก็บอกว่าต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง นะอะไรก็ก้าวข้ามความขัดแย้ง ก้าวข้ามไปข้ามมาบทเรียนเมื่อ นะครับ4 ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ เข็ดไม่หลาบยังไม่จำเนี่ยผมว่า คงเหลือแก่การเยียวยาแล้วถูกต้องไหม นะ แล้วหัวหน้าพรรคเนี่ยประชาชนก็มองว่าคุณเฉลิมชัยเนี่ยเคยประกาศลั่นไว้ว่าถ้าได้เก้าอี้สสน้อยเนี่ยจะออกจากวงการการเมืองเลยเป็นสัญญาประชาคมเลยเป็นสัญญาต่อหน้าสาธารณชนเลยว่าจะไม่เล่นการเมืองอีกต่อไปแต่สุดท้ายก็มาเล่น บอกว่าไม่เป็นพรรคอะไรของใครจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านสุดท้ายก็มาเป็นรัฐบาลแล้วคุณคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันตรงใจสุดแล้วเนี่ยสำหรับ หัวใจของพี่น้องชาวใต้เนี่ยผมถามว่าชาวใต้ยังจะเอาไหม ยังจะเอาไหม ถ้าเอาก็เอา ถ้าไม่เอาก็ แต่จะเอาไม่เอา3 ปีรู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องเลย นะครับ